ทสถิตนิจนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร และพนักงาน บริษัท จี เอ็ม มัลติมีเดียกรุ๊ป จำกัดมหาชน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ จี เอ็ม จี Television เสนอ
จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงปั๊บปั๊บปั๊บไปกัน จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงแก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
ช่างภาพเนี่ยมันคือการทำงานศิลปะ เพราะมันมาจากใจไม่ใช่มาจากตา
นี่ท็อปถ่ายรูปเราหน่อยสิ
โอเค โอ้ยแนน
ฮะ
ตรงนี้สวยว่ะ
วิวอะนะ
คน
ลมร้อนจะลมฝน
ถ้าไม่สนิทกันก็ไม่พูดนะ
คว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงปั๊บปั๊บปั๊บไปกัน
ว่ารักแรกมันแยกยาก รักมากมันยากแยก รักท็อปเป็นคนแรก ถ้าให้แยกมันคงยาก
สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงแก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
Journey The Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย สนับสนุนโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เอ ไอ เอส สี่ จี Advanced
ธนาคารออมสินมากกว่าการธนาคารธนาคารเพื่อสังคม
กลับขึ้นมาอีกนะครับก็ปัจจุบันก็เป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดครับผม
เออพี่ฮะ
ครับ
ข้างบนนี้มีใครนอกจากเราสองคนอีกบ้างไหมฮะ
ก็มีแค่เราสองคนนี่แหละครับ
แต่ละ
ใช่ ผมว่ามันใช่ ทำบุญบ้างวะเนี่ย
เอาพี่นุ้ย ไม่เรียกเพื่อนกินด้วยอ่ะ
เพื่อนใครอ่ะ
มาจากร้านพี่โจไง
เออโอ๊ยแกอย่าพูดอย่างนี้สิฉันใจคอไม่ดีอยู่ แกอย่าบอกนะ ว่าผีลางสาดอ่ะ น่ากลัวจังเลยอ่ะโอ๊ยตายแล้ว อย่าหลอกอย่าหลอนลูกเลยนะ ลูกกลัวแล้วผีลางสาดลูกกลัวแล้ว ออกมาอย่างนี้นะ ใครฉันบอกให้ออกมา ผี ว้ายตายแล้วผี เดี๋ยววี่ทำมาเรามาเอง
ทริปนี้ออกจะพิเศษสักหน่อยเพราะเราจะชวนไปโรแมนติกกันที่สองเมืองเหนือเริ่มจากกระซิบรักให้บรรลือโลกกับภาพฝาผนังสุดชิคจนถึงวัดศรีพันต้นที่น่านก่อนจะไปเติมเต็มสีชมพูกันด้วยทิวดอกพญาเสือโคร่งชมพูภูคาที่ขุนสถานดอยภูคาแล้วมาต่อมื้อค่ำชมทิวบ้านไม้ผสมไทยยุโรปกันที่กาดกองเก่าก่อนจะจบด้วยเช้าวันใหม่กันที่ร้านกาแฟแห่ระเบิดที่แพร่แค่นี้ก็ได้ทริปสุดโรแมนติกที่แสนจะระเบิดเถิดเทิงกันแล้วล่ะครับ
อ้าวท็อป เดี๋ยวท็อปไปสั่งกาแฟก่อนเลยก็ได้นะเพราะว่าเจ๊กับน้องวียังเข้าห้องน้ำอยู่เลยอ่ะ
ได้ครับพี่แนน
<laughs> แซวอะไรเราเนี่ย
เปล่า อืม
เปล่า
เปล่า
เสียงสูงเป็นตุ๊ดใช่นะ
เอาก็เห็นแนนกับวีมันดู สนิทสนมกันดีอ่ะแบบเหมือนรู้จักกันมานานแล้วเลย
โอ้ย อีวี ต้องพี่แนนพี่แนนไลฟ์สด มาดูดิเนี่ยท้ามาไปดูเนี่ยคือวีอะจะบอกว่า นี่จะอธิบายให้ฟังก็คือสมัยเรียนเราก็มีเพื่อนผู้ชายเยอะแล้วก็ส่วนใหญ่นอกจากเพื่อนผู้ชายก็จะมีเพื่อนเก้งกวางส่วนพวกชะนีอะนะไม่มีใครกล้าคบเราหรอกเพราะว่าเขากลัวสู้เบ้าหน้าเราไม่ได้อะ
ล่ะ
เออ ที่ถามถามมาทั้งหมดเนี่ย หึงเหรอ
เฮ้ย บ้าตลกแล้ว
และหึงเราหรือหึงน้องวีอะ
ไอ้บ้าหึงไอ้วีได้ไงบ้าเว้ย
แปลว่าหึงเราเหรอ
ไม่ใช่
เอ้ยแล้วยิ้มทำไมอะ
เอ้ย
เขินด้วยเหรอ
หืม เขินอะไร ไม่มีโอ้
ไม่ได้หึงนะ
ไม่หึงจะหึงทำไมเล่า วีบ้าอะไรเนี่ยโอ้ย
ได้ไหมได้ไหม
อืม
เจ๊ ไปใส่เสื้ออะไรเนี่ยจะไปช่วยชาวนาเกี่ยวข้าวเหรอ
ตายแล้วแนนนี่ชุดหม้อห้อมเอกลักษณ์ของชาวแพร่เขาสวยจะตายแกดูสิถูกด้วยสวยด้วยเห็นไหมเนี่ยดู
เออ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 
เออ
เออ
เข้ากับเจ๊ดีนะ
ใช่เลยพี่นุ้ย เนี่ยพี่นุ้ยไม่ยอมบอกเขาก่อนไงไม่งั้นเขาก็ไปซื้อมาใส่เป็นเพื่อนพี่นุ้ยแล้ว
อืม
ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ แต่ฉันอยากรู้มากกว่าว่าทำไมที่นี่ต้องเรียกว่ากาแฟแห่ระเบิดอ่ะ
เอ้าถ้าแห่นางแมวฝนก็ตกอยู่ดิ
อือถ้าอย่างนั้นกาแฟแห่ขันหมากไม่ต้องโห่ก่อนเข้าร้านเหรอจ๊ะ โหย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 
โอ๊ย ไม่ได้ประโยชน์เลยทั้งสองคนท็อปว่าไง
นี่มันมีที่มา กาแฟแห่ระเบิดเนี่ย คือ เดี๋ยวไปถามเจ้าของร้านให้
พอกันพอกันทั้งหมด
เฮ้ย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 
อะไรก็ไม่รู้ไม่ได้เรื่องสักคนหนึ่งอะ
ไปน้อง
เอ้าสั่งอะไรดี
เอาชาเขียวมะกรูดมะนาวฮะ
ขอเป็น นมสดบลูเลมอนละกันค่ะ
ผมขอเป็นโกโก้แห่ระเบิดแล้วกันครับ
โกโก้แห่ระเบิดค่ะของน้องนะคะ
เอ่อผมเอา อเมริกาโน่แห่ระเบิดแล้วกันครับ
ได้เลยค่ะอ่าแห่ระเบิดนี่มันจะเข้มข้นหน่อยนะคะ
อ๋อได้ได้ครับ
ค่ะ ได้นะคะ
ครับ
รับรองว่าตาสว่างไปจนถึงลำปางเลยนะคะ
โอ้ โหล่ะครับ
ลำปาง
แล้ว
ค่ะ
แล้วไอ้แห่ระเบิดนี่มันคืออะไรอะครับ
แห่ระเบิดนี้เขามีคนเขาเล่าว่าเมืองแพร่มันแห่ระเบิดไงคะ
แสดงว่าต้องมีเรื่องเล่า
มีเรื่องเล่าอีกยาวค่ะเดี๋ยวทานกาแฟเรียบร้อยแล้วแม่จะเล่าให้ฟังมันนะคะ
ได้ครับได้ครับ
ได้นะคะ
ครับโอเคครับ
ค่ะ
จีบได้ตอบไลน์เร็ว
เชิญน้องๆมาดูรูปด้วยนะคะ
ตำนานแพร่แห่ระเบิดนั้นมีที่มาเริ่มต้นตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง คราวญี่ปุ่นได้มาขอใช้ไทยเป็นฐานผ่านไปยังประเทศเพื่อนบ้านเพื่อสู้รบกับฝ่ายสัมพันธมิตรทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรนำเครื่องบินมาทิ้งระเบิดทำลายสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำยมบริเวณห้วยแม่ต้าจังหวัดแพร่แต่ระเบิดหลายลูกกลับด้านไม่ได้ระเบิด ชาวบ้านจึงนำช้างมาฉุดลากระเบิดขึ้นจากหลุมแล้วทำการปลดชนวนก่อนจะช่วยกันยกใส่เกวียนแล้วแห่เข้าวัดดัดแปลงทำเป็นระฆังลูกระเบิดปรากฏเป็นหลักฐานมาจนถึงปัจจุบันครับ
ที่นี่แหละคือพระม้าใหญ่และเป็นม้าม้าใหญ่ที่สุดและแปลกที่สุดคือพระเจ้าพาโต้ ถ้าตักน้ำใส่ขันเอาพระแก้วองค์นี้ใส่ไว้ ท่านจะมองไม่เห็นตัวพระ
Journey The Series แก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย